ครับผมสวัสดีสมาชิกเพื่อนๆแฟนเพจ พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญฟาร์มครับ และ พีแอนด์ธี Channel วันนี้ เราจะมา หั่นตา แยกหน่อนะครับของ ศรีมหาโพธิ์นะครับ นี่ฮะ มีทั้งหมด5หน่อนะครับ มีตัวใหญ่อยู่นะครับ พี่คนโตแล้วก็มีพี่คนรองนะครับ ลักษณะ ครับ เวลาหั่นก็ระวังรากนิดนึงนะฮะ ผมจะใช้วิธีการเก็บรากเอาไว้ นะครับให้อยู่กับต้นแม่มันนิด จะไม่ตัดรากออกทั้งหมดนะครับ นี่ครับชิ้นที่1ออกมาแล้วครับ ต่อไปก็เป็นชิ้นที่2ครับ เนี่ย หน่อตาที่3อาจจะเล็กๆนะฮะ3 4 5ถ้าจะมองไม่เห็นนะครับ เท่ากับหัวไม้ขีดไฟอะครับ ครับแยกออกมาตัวนี้จะเป็น ครับทั้งหมดก็ ประมาณนี้ครับ ผ่าแยกออกมาสมบูรณ์ครับ เสร็จสิ้นทั้งหมดมี5หน่อตานะครับ ศรีมหาโพธิ์ของ พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญฟาร์ม นี่ครับชัดเจนนะฮะ อันนี้เล็กๆครับขาวๆนะฮะสีขาวเนี่ยตัวสุดท้าย ครับแล้วจะมาท่อนนี้ท่อนที่2มีหน่อยาวนิดนึงตัวนี้ตัวยาวที่สุด ครับ อันนี้จะมีอีกหน่อนี้ ครับ ทั้งหมดก็เป็น5หน่อตา ศรีมหาโพธิ์นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการลงสู่กระถางนะครับ อันนี้ใส่กระถางใหญ่เรียบร้อย นะครับ แล้วอีกส่วนที่เหลือก็ นะครับ เนี่ยครับ ที่เป็นหน่อตาที่ยังไม่โผล่ใส่อย่างนี้ไว้ ผมชำไว้เลย นะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตาม ช่อง YouTube พีแอนด์ธี Channel แล้วก็เพจ พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญฟาร์มของเรามาตลอด เดี๋ยวผมจะทำการอัพคลิปวิดีโอชุดนี้ ให้สมาชิกของเราได้ติดตามต่อไป ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญฟาร์มครับ